สมาชิกหอการค้ารวมพลังสักการะขอพรเสริมสิริมงคลก่อนศึกเลือกตั้งประธานหอการค้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความเป็นสิริมงคลเมื่อสมาชิกหอการค้าจากหลากหลายธุรกิจมารวมตัวกัน เพื่อสักการะและขอพรศาลพระพรหมเพื่อเสริมสร้างสิริมงคล รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจก่อนการลงศึกเลือกตั้งประธานหอการค้า ครั้งสำคัญที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ งานนี้ไม่เพียงเป็นโอกาสในการขอพรแต่ยังเป็นช่วงเวลาของสมาชิกที่ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเสริมความสัมพันธ์ ประธานหอการค้ายังได้กล่าวถึงผลงานเด่นๆที่ผ่านมาอาทิเช่น โครงการผลักดันถนนหนองสำโรง และอีกอื่นๆอีกหลายโครงการที่พร้อมจะสานต่อในการทำงาน หากได้รับเลือกเป็นประธานหอการค้าในสมัยที่จะมาถึงนี้
เอ่อก็เพิ่งจะเริ่มผลักดันไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สาเหตุหลักใหญ่ๆจริงๆก็คือเรามีกิจกรรมพืชสวนโลก เอ่อตรงบริเวณหนองแดทีนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยเอ่อเรามีการคุยนอกรอบกับทางทางหลวงชนบทก่อน ซึ่งเขาต้องการพัฒนาถนนเส้นนี้จากช่วงเอ่อสองหนึ่งศูนย์บริเวณที่มาจากหนองบัวลำพูนะครับมาอยู่ตรงเป็นเป็นถนนข้างยี่สุนนะครับในปัจจุบันนี้ ซึ่งคลองตัวนี้เนี่ยเขากำลังพัฒนาแล้วเขาได้งบการพัฒนาเสร็จไปแล้วทางซี่คือคลองเนี่ยถนนเนี่ยมันจะมีสองซี่นะครับถนนทางซี่ซ้ายทำเรียบร้อยแล้ว ทางซี่ขวาได้งบประมาณกำลังทำอยู่ แต่เขามาติดปัญหาอยู่บริเวณหนองสำโรง ตรงที่บอกว่าพอไปถึงแยกตรงหนองสำโรงแล้วเนี่ยการไปต่อต้องตัดสินใจว่ามันเป็นทางสามแยกที่บอกเลี้ยวไปทางหน้า เทศบาลหนองสำโรง หรือว่าจะเลี้ยวขวาซึ่งจะไปออกทางรอพันสิบสาม ทั้งสองเส้นทางเนี่ยมันก็มีอุปสรรค เส้นทางของทางรอพันสามเนี่ยจะเล็กแคบแล้วก็ต้องไปใช้พื้นที่ทหารแล้วก็มีการหักโค้งทางด้านนี้ก็เหมือนกันรถเลี้ยว ซึ่งเราก็เลยมองว่า อยากข้ามตรงไปยังเกาะหนองสำโรงนะครับทำสะพานข้ามแล้วก็ตรงเข้าไปแล้วไปทะลุ ตรงชลประทานห้าแล้วจะออกทางถนนที่ ส่วนใหญ่พวกผมจะเรียกว่าถนนมัชชานะครับแต่ถนนเส้นนี้เป็นของถนนอบจ แล้วก็สามารถทะลุออกไปทางถนนหมายเลขสองได้
โครงการพัฒนาถนนของเทศบาลหนองสำโรงเป็นตัวอย่างของการบริหารงานที่มุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ด้วยแนวคิดที่คำนึงถึงความปลอดภัย ความทันสมัย และความยั่งยืน โครงการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาเมืองให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ โดยได้รับแรงสนับสนุนจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันและส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด
ไฮไลท์มันอยู่ที่หนองสำโรงเกาะเกาะหนองสำโรงซึ่งต่อไปจะเป็นสถานที่ จุดเช็คอินได้ในอนาคตนะครับเขาอาจจะแปลงให้มันเป็นสวนสาธารณะในอนาคตโดยหนองสำโรงอาจจะเป็นผู้บริหารจัดการนะครับเท่าที่พูดคุยกัน
ท่านประธานหอการค้าได้ขอโอกาสรับใช้พี่น้องชาวอุดรอีกครั้ง และให้คำมั่นว่าหากได้รับเลือกจะพัฒนาอุดรให้ก้าวหน้าในทุกด้านพร้อมทั้งสานต่อโครงการทุกโครงการให้เสร็จสมบูรณ์ เพื่อผลักดันให้จังหวัดอุดรธานีเติบโตเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศ